ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภสุขคน คลิปนี้นะครับเราจะมาว่ากันถึง แต้มรวมนะครับ แต้มรวม2ตัวบนนะ ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ทำไมถึงคิด แต้มรวมมาก็เพื่อที่ว่าจะเอามาตัดมาคัด ให้มันเหลือน้อยชุดเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเป็นการวิเคราะห์มากกว่านะครับ เป็นการวิเคราะห์ เลข 2 ตัวบน 3 ตัวบนเนาะ อันนี้เอาสูตรนะครับ สูตรแต้ม มาให้ดูนะครับ สูตรแต้มมาให้ดู แต้มรวม2ตัวบนนะครับ สูตรก็หลักแสน บวกหลักหน่วย บวกหลัก10ล่างนะครับ ตาม ที่ทำไว้ให้นะครับ แสนบวกหน่วย บนบวก10ล่าง5บวก4เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2ก็2 3 4 5 6ไปเลยนะครับ ผลออกที่503 3นะครับ เพราะว่าเขาออกที่แต้ม3 03ก็คือแต้ม3นั่นเองนะครับ ต่อไป4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น15 5 6 7 8 9ออกที่3 3 6 3 6ก็คือแต้ม9นะครับ3นะแสนคือ3บวก หน่วยบนก็คือ6 3บวก6เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11เท่ากับ1 2 3 4 5ออก0 4 1นะครับ5แต้ม ต่อไปนะครับแสนคือ0 0บวก7ได้7 7บวก2เท่ากับข้ามไป4นะ4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9ก็9 0 1 2 3ออกที่8 6 7 6 7ก็คือ3แต้มนะครับ วันนี้น่าจะหลุดนี่ผมติ๊กไว้อยู่มั้ง แต่มันตัวเล็กหน่อย0บวก7ได้7 7บวก2เป็น9 9 0 1 2 3เขาออกที่606นะครับงวดนี้หลุดไป ก็ไม่เป็นไรนะอันนี้มันเป็นสูตร นะครับ มันต้องไม่หลุดตีมันถึงจะแน่นอน มันก็ใช่นะครับ สูตรที่เข้ามา20งวด30งวดอะไรมันก็หลุดมีหลุดหมดแหละแต่ดูไปนะครับถ้าเกิดมันเดินต่อเราเอาไว้ใช้ถ้าเกิดมันไม่เดินต่อเราก็ทิ้งไปนะครับแต่อันนี้ก็คิดคำนวณมาให้ดู ต่อไปนะครับแสนคือ1 1บวกหน่วยบนก็คือ6นะ1บวก6เป็น7 7บวก9เท่ากับ16ได้6 7 8 9 0ออก6 6 2ก็คือ8แต้ม ต่อไปนะครับแสนก็คือ7 7บวก5เท่ากับ12 12บวก5เท่ากับ17ได้7 8 9 0 1อันนี้แต้ม1อันนี้แต้ม8นะ4บวก2เป็น6 6บวก0ได้6 6 7 8 9 0ออก0 4 4 8แต้มนะครับ ต่อไป5บวก4เป็น9 9บวก3เท่ากับ12ได้2 3 4 5 6ออก2 2 1 2 2 1 2 1ก็คือ3แต้ม1บวก1เป็น2 2บวก3เป็น5 5 6 7 8ออก8 4 3 4 3ก็คือ7แต้ม อันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องแต้มนะครับ ต่อไป0ตัวนี้ก่อน6บวก3เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ15 5 6 7 8 9ออกที่8 6 3ก็คือ9แต้มนะครับ วันนี้ นะ0บวก3ได้3 3บวก2เป็น5 5 6 7 8 9นะครับจะมาหรือไม่นั้น หรือจะนำไปใช้ ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับก็บวกดูเองทำดูเองก็ตามนี่แหละมันไม่ได้บวกอะไรมากมายหรอกใช้3ตำแหน่งนะแสน บวกหน่วยบนบวก10ล่างนะครับได้เท่าไหร่ก็เดินให้มันได้5จังหวะแค่นี้เองนะ5 6 7 8 9นะครับ ถ้าเอาตามที่ จับไว้ นะครับมันก็มี ตัวนี้เอง เลข5เลข9นะครับ เลข6แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมยังไม่ฟันธงนะยังไม่ฟันธงอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นมวยก็ประมาณยก1ยก2เราค้ำเป้าไปก่อน นะว่าจุดอ่อนเขาจะอยู่ตรงไหนแล้วก็หาไปก่อนนะครับยังไม่ฟันธงเด้อ เรื่องของเรื่องก็คือจะมาวิเคราะห์นะครับ มาวิเคราะห์ว่านะครับ เราจะหา2ตัวให้มันตรงก่อน และไอ้3ตัวเนี่ยบางท่านก็หลักร้อยคืออะไรหลักร้อยเป็นตัวไหน นะครับ ก็คือ ถ้านะครับ คิดว่านะอันนี้ความคิดส่วนตัวแล้วก็ตามที่ได้ทำขึ้นมานะครับ สูตรอย่างเดียวมันก็ยังไม่ไหวเท่าไหร่นะ อันนี้มันไม่เข้าแต้มก็จริงนะแต่แต้มเราจะเอาแต้มอย่างเดียวมันก็ อาจจะหลุดนะแต่อันนี้ก็คือชอบส่วนตัวก็ชอบอยู่พวกนี้ เนี่ยไอ้สี ที่ระบายไว้นี่แหละนะแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ฟัง ตามนะครับถ้าว่าตามสูตรจะเอาอันนี้ถ้าว่ากันตามแต้มถ้าเกิดแต้มหลุดเราก็พลาดโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ดึงตัวเด่นไว้แต้มนี้อาจจะใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ นะถ้าเอาตามแต้ม หรือแต้มมันจะเข้าถ้าแต้มมันเข้าเราก็เลือกถูกแต่ถ้าแต้มไม่เข้าเราก็เลือกผิดเพราะฉะนั้นบางตัวมันอาจจะไม่เข้าตามแต้มนะ ผมเคยทำตัวไหน10ล่างไม่ใช่นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อทำสูตรนี้ให้นะครับ มันเป็นเด่น เฉพาะ10หน่วยบนนะ มันก็มีหลุด2งวดเหมือนกันเพราะว่าผมทำแบบเดินยาวให้ดูนะครับ แล้วก็ผมเคยบอกไปแล้วคลิปหนึ่งว่า ตัวเลขนะครับที่ทำได้782นะตัวเลขที่เราคำนวณออกมาแล้วมันได้782มันจะเป็นเลขหามนะที่ผมใช้ปากกาสีดำติ๊กไว้นะทำเลขออกมาแล้วมันเป็น782ใช่ไหมมันออก979แต่งวดนี้ก็782เหมือนกันแต่สูตรเราหลุด นี้มาดู782นะส่วนมากเขาเดิน10หน่วยแค่นั้นนะอันนี้782นะมันออกเลขหามก็คือ979แล้วก็มาดูตรงนี้ ได้782อีก เขาออกที่626นะครับมันเป็นเลขหามเหมือนกัน แล้วงวดปัจจุบันนะครับงวดที่เราจะ นำมาใช้งวดต่อไปเนี่ยมันก็เป็น782อีกเป็นไปได้ ว่า มัน จะเบิ้ลจะหาม นะมันไม่ใช่แค่นี้นะ มันเป็นเนี่ย126เด้อ126ถ้าทำได้126เขาเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมออก116แล้วก็มาดูที่ทำได้126อีกงวดไหน งวดนี้นะครับก็ทำได้126อีก เขาก็เบิ้ลอีกนะครับ เขาก็เบิ้ลอีกเหมือนกันงวดนี้มันเป็น782เขาจะเบิ้ลหรือเขาจะหาม นะเขาจะเบิ้ลหรือเขาจะหาม อันนี้ ใครที่ไปได้เลข3ตัวมานะครับก็พยายามตัดเลข2ตัวด้วยเพราะว่าเลขมีโอกาสเบิ้ลโอกาสหาม เบิ้ลมันก็ไม่ได้ความว่าจะเบิ้ลหลังนะเขาอาจจะเบิ้ลหน้าก็ได้เบิ้ลหน้าหมายความว่า116อย่างนี้662อย่างนี้665อย่างนี้ หรือบางทีเขาอาจจะเบิ้ลหลังนะแต่โอกาสเบิ้ลโอกาสหามันมีนะครับงวดนี้โอกาสเบิ้ลโอกาสหามันมี นะครับ แล้วก็ มาดูอีก อันนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ต้อง ให้พี่น้องเห็นตัวใหญ่หน่อยนะเพราะว่าผมเอาไปตรวจมาเลย นะครับก็คือเราจะมาวิเคราะห์กันแบบนี้ พี่น้องเห็นแถวนี้ไหม เดี๋ยวนะผมจะไฮไลท์ให้ดู ให้สังเกตหลักร้อย นะครับ5มา3งวดติด นะครับหลักร้อยนี่5มา3งวดติด แล้วเขาจะเว้นอยู่ เว้นไปที่1งวด2งวด3งวด นะครับเขาจะเว้น อย่างนี้5มา3งวดติดแล้วนะ เนี่ย5มา3งวดติดแล้วแล้วเขาจะเว้นมา1งวด2งวด3งวดหลังจากที่เว้น3งวดปุ๊บ6นะครับที่หลักร้อยนะ เขาจะเว้นไว้3งวด ผมไฮไลท์ไปถึงเลข8แล้ว ดูเอาเองนะครับ5มา5มาหลักร้อย3งวดติดแล้วเขาจะเว้นไป3งวดก็คือ1 2 3แล้วมาออก6นะครับ6หลักร้อยเนี่ย3งวดติดเลย นะครับ พี่น้องอย่าดูไปถึงเลข8นะ ดูแค่เนี่ย606 662แล้วก็665แล้วเขามา เว้นไปอีก3งวดเหมือนกันนะ เนี่ย ก็คือ นี่แล้วเขามาออกอะไรครับเขามาออกที่ นี่ เขามาออกที่843ก็คือเขามาออกตัวนี้ อ๋อผมเอาตรงนี้ให้ดูก็ได้นี่เนาะ แล้วมันใหญ่ไปเอาไปปกติก่อน 1.9 โอเค ดูตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าพี่น้องจะงงเพราะว่า เนี่ย5อ่ะให้ดู5ก่อน5นะครับ3งวดติดมาหลักร้อย แล้วเขาก็จะเว้นไปที่1 2 3แล้ว6มา3งวดติดนะครับ เขาเว้นไป1 2 3แล้ว6มา3งวดติด6มา3งวดติดทีนี้เราจะมาเว้นกัน1 2 3แล้ว8มาแล้วหลักร้อยถึง2งวดนะครับ เป็นไปได้หรือไม่ นะครับว่า8จะอยู่หลักร้อย นะกรณีว่า อาจจะยังไม่เบิ้ล หรือไม่หามนะก็อาจจะเป็น8อีกหรือไม่ที่ว่าเป็นหลักร้อยนะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ การสังเกตนะครับ พี่น้องจะเห็นว่า นะไอตัวเลขเนี่ย ส่วนใหญ่นะช่วงหลัง นะครับ ช่วงหลังพี่น้องจะเห็นว่าเขาจะเป็นเลข พี่น้องน้องพี่นั่นแหละนะ ก็คือ32อย่างเงี้ย32ก็พี่กับน้อง2กับ1แล้วก็ไป อะไรอ่ะ นี่32พี่น้อง21ก็พี่น้องนะ มันเข้าติดกันมาหลายงวดแล้วล่ะ ไอ้ที่ว่าเลขพี่น้องนี่ มาดูอย่างนี้พี่น้องเอาตัวนี้ให้ดู เลขบนเลขล่างเรานั่นแหละ พี่น้องจะเห็นว่าเลขพี่น้องนะ32 21แล้วก็43แล้วงวดที่ผ่านมาเลขล่างมันก็คือ21อีกมันเป็นเลขพี่เลขน้องอยู่อย่างนี้ นะเลขพี่เลขน้องเข้ามาติดกันบ่อยมาก เขาเกือบจะเบิ้ลเขาอาจจะเป็นเนี่ยอาจจะไม่32อาจจะเป็น33หรือ22อาจจะเป็นไม่ใช่21หรืออาจจะเป็น11หรือ22อาจจะไม่43อาจจะเป็น33หรือ44อย่างนี้นะเขาพยายามว่าจะเบิ้ลอยู่มั้ง นะแต่เขายังเบิ้ลไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเขาจะเบิ้ลได้หรือไม่นั้นมันก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณานี่คือการวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้น สุดท้ายแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ให้ยึดไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแต่ไอ้3ตัวนั้นน่ะ ไอ้เลข3ตัวน่ะ พี่น้องจะไปจัดเบิ้ลหรือจัดหาม นะถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็เอา8ไว้หลักร้อยตามที่เราได้ สังเกตกันมา อย่างนี้หรือเปล่านะส่วนตัวผมก็ยังจับไม่ได้นะครับยังจับไม่ได้ต้องคำเป้าไปก่อน นะยังจับ ทางไม่ถูกนะครับเราต้องดู ไปก่อนนะแต่มีสรุปให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ยึด ตัวนี้ไว้นะ บางท่านที่เข้ามาใหม่ก็บอกว่าเยอะ เยอะก็จริงนะครับปีที่แล้วหลุด2งวดปีนี้หลุด1งวดนะครับบนล่าง ถ้าไปได้เลขอะไรมาเลขวิ่ง นะถ้า4ชอบ4ก็4มีกี่ตัวก็จัดไปแต่4มันเยอะอยู่ถ้าได้9มา ก็ดูที่ล็อก9ก็แล้วกันนะครับ นะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเรายังต้องมา วิเคราะห์ความน่าจะเป็นนะครับเดี๋ยวก็ อ๋อ วันนี้ นะ ลืมไป วันนี้มีลาวเด้อ พี่น้องก็ขอมาอยู่ เดี๋ยวจัดลาวให้สักหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียวลาวไม่ได้คำนวณ หมายความว่า ไอ้นั่น วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ลาวพัฒนา นะ จัดให้นะครับ48 49 58 59 4ชุด นะลาวพัฒนา4ชุดนะครับ นี่คือชุดเน้น2ชุด บนล่างไม่รู้นะอันนี้คือชุดรองนะใครจะติดไว้บ้างนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ48 49 58 59แค่นี้พอนะ เอา4ชุดไปไว้รุ่นกันนะครับลาวพัฒนา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ